เอ้ยมากินมาแซ่บมานัวนำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องบอลแฟนเพจนะครับผม วันนี้มาครับพี่น้อง ซอยจุ เจียวเพียขมขม บ่เว้าไหลพี่น้องโอ้ว่ะ สดๆเนื้อนะ เอ้ยมากินมาแซ่บมานัวนำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ซอยกัน คำโตๆครับพี่น้อง สวยสดๆนี่ก็ ตับสดๆพี่น้อง ตับใส่ นี่ นี่ ปลากิริว ผาหอผาหอ เอาผาหอ กันว่า นี่ไส้ไส้ก็มีนี่จีกผ้าหอ นี่จีก พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม นี่ พัน พันพี่น้องโอ้ย ซอยจุแจ่วเพียขมๆพี่น้องเลยอือ อือหือ ครับ มันก็ใส่ ไส้สดๆ อืมไส้อืมครับ ปื้อโจโจไส้สดๆเนาะโอ้ย มากินไส้สดๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย สดๆน้ำกัน อืม มัน อีกคำเนาะ มันมัน อืม อือหือ เขาเฮ้ยสวย อืม เนื้อสดๆ คำโต ห่อพี่น้อง ห่อ เอ้ย ห่อน้ำจิ้ม เบิ่งน้ำจิ้ม แจ่วขี้เพียขมๆพี่น้องห่อ อือหือ ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อืม อร่อย อื เนื้อสดๆแจ่วเพี้ยขมๆพี่น้องยังได้กับฝากเบิ่งคลิปให้จบเลยนะครับผมโอ้ย สดอีหลีพี่น้อง ตับใส่ อือหือ นี่ อ้าว แซ่บมานัวนำกันครับผม นี่ ใส่ใส่ตับใส่ ตับสด อืม สดอาหาร อีสานบ้านเฮาพี่น้องโอ้ย ห่อใส่ตับ ครับพี่น้อง อือข้าวขมโต อือหือ ไม่ต้องหักกลับกันแล้ว อำลำ ขมมือครับ อืม อือหือแซ่บ ซอยจุเจียวเพียขมขม อืม อืม อ่ะจิก อืม ตับ เนื้อสดๆ อืม อืม เอ้ย โอ้ อืม มันครับน้องอือ เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง คำสุดท้ายโตๆพี่น้องเอ้ย อือ อือ แซ่บบุญหัวนอนเมียนี่ครับซอยจุ